ค่ะ จะดีแค่ไหนคะ ถ้าในปีนี้น้องๆ อยากจะไป Summer School ที่อังกฤษ แล้วมีพี่ๆ Group Leader จาก APSthai ไปดูแลตลอดทั้งทริป ค่ะ โดยในปีนี้นะคะ เราจะมี Group Leader ถึง สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะสำหรับน้องๆ ที่สนใจจะไป Summer School ที่ประเทศอังกฤษในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่กล้าไปคนเดียวเนี่ย ถ้าได้รู้แล้วว่ามันมีกลุ่มไหนบ้างลองติดต่อเข้ามาได้เลยหลังจากที่ชมคลิปจบนะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นด้านซ้ายมือนี้เนาะ อันนี้จะเหมาะกับน้องๆที่อยากจะเน้นในด้านของ career focus นะคะ ที่ ProEd ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยเหมาะกับน้องที่ต้องการเพิ่มความรู้ในด้านอาชีพที่ตัวเองสนใจนะคะ ก็จะมีตั้งแต่น้องอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ไปจนถึง สิบหกถึงสิบแปด ปีเลยนะคะ โดยความเด็ดของที่นี่ก็คือว่านอนกินเรียนกับ professor ที่ Imperial และก็นอนที่ Imperial แล้วก็เรียนที่ Imperial ด้วย Imperial College London นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบสาย Imperial และอยากจะอยู่ในลอนดอนเนี่ยที่นี่มีความเหมาะสมมาก ๆ เลย โดย session ที่เปิดนะคะที่เป็น on site เนาะก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สี่ สิงหาคม ก็สำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ Facebook ของ APSthai นะคะ หรือติดต่อมาที่ทีมงานก็ได้นะคะ อันที่ สอง เลยอันนี้เนี่ยก็จะเน้นสำหรับน้องๆที่อยากจะไปเติมโปรไฟล์ในด้านที่เป็น Academic เพราะที่ตัว Concord College เนี่ยนะคะ เขาเป็น boarding school ที่มีความ top มาก ๆ อยู่แล้วในประเทศอังกฤษเนาะ ในทุกๆ ปีเด็กก็จะติด Oxbridge หรือว่า จี ไฟว์ หรือมหาลัยที่เป็น top university ในอังกฤษเนี่ยทุกปีอยู่แล้ว และในพิเศษในปีนี้เนี่ยที่จริงเขาจัดมาหลายปีแล้วเนาะเขาให้สามารถมี group leader ไปได้ด้วยที่จะไปดูแลน้องๆ ที่อยากจะไปเรียนที่นี่ โดยการเรียนที่นี่เนี่ยก็จะเน้นเป็นเชิงวิชาการเนาะวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ แล้วก็เหมาะมากๆกับคนที่อยากที่จะแบบเน้นวิชาการหนักๆ หรือใครที่มีอารมณ์อยากจะไปเรียนโรงเรียนที่อังกฤษแล้วไม่อยากรู้ว่า boarding school ที่อังกฤษมันเป็นยังไง ที่นี่เหมาะมากๆเลย เพราะว่าคุณครูที่สอนก็เป็นคุณครูจาก Concord สถานที่ที่ใช้ก็เป็น Concord College ทุกอย่างเหมือนกับว่าน้องๆ เป็นนักเรียนที่ Concord เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีนะคะ นี่ก็จะเป็น session สำหรับน้องๆ สิบถึงสิบสอง เนาะ กับอีกอันหนึ่ง สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีแล้วสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้ โดยที่เขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสอง session ด้วยกัน แต่ว่า session ที่จะมี Group Leader พาไปเนี่ยคือ session แรกนะคะ คือวันที่ หนึ่ง July นะคะ ถึง สิบแปด July ค่ะ ค่ะ อันต่อไปอันที่ สาม นะคะ อันนี้เหมาะมากๆกับน้องๆที่กินนอนทุกอย่างคิดเป็นด้าน art ค่ะ เราจะพาไป Summer School ที่ ISCA ค่ะ หรือว่า International School of Creative Arts นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ เขาได้มีมาเปิดเวิร์กช็อปด้วยเนาะ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ ที่ที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งอันนี้เหมาะมากๆกับน้องที่ต้องการจะไปต่อมหาวิทยาลัยด้าน art นะคะ อย่าง ยู เอ แอล หรือเป็น top art ที่ประเทศอื่นๆนะคะ ที่นี่ก็สามารถเตรียมไปได้ และความพิเศษก็คือว่าเขาให้ Group Leader พาน้องๆไปได้ด้วย ซึ่งความพิเศษของ ตัวกิจกรรมนะคะ น้องๆ เนี่ยหลังจากที่ได้เรียนมาแล้วไม่ใช่ไปเรียนเลคเชอร์อย่างเดียวเนาะ น้องๆ จะได้ผลงาน portfolio กลับมาด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่จะไปด้าน art เนี่ยจะรู้ดีว่าจะต้องมี portfolio ด้าน art เวลาไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัยที่นู่นด้วย รวมไปถึงใครที่อยากที่จะไปเรียนที่มหาวิทยาลัย top ด้าน art ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่ ISCA เองเนี่ยก็เป็น Sixth Form เนาะเป็นที่ที่ผลิตบุคคลที่มีคุณภาพแล้วสามารถเข้า Top University ด้าน art ได้ทุกปีเลย ใครที่สนใจอยากจะไปก็สามารถไปเรียนได้ตั้งแต่ Sixth Form ไปเรียนได้ตั้งแต่ตอน A level ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ยังอยากจะรู้ว่าเออที่นี่เป็นยังไงก็ลองไป summer เขาก่อนได้ ก็เด็ดดวงเช่นเดียวกันนะคะ เหมาะมากๆกับน้องๆที่อายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีนะคะ ก็ session ที่จะจัดเนี่ยก็จะเป็นวันที่ สิบ July จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม July ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่ APSthai เช่นกันนะคะ ส่วนที่สุดท้ายอันนี้เราออกจากประเทศอังกฤษนิดนึงเนาะสำหรับน้องๆที่สนใจชื่นชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นเนี่ยเราจะพาขึ้นไปที่อากิตะค่ะ เราจะพาไปเรียน Summer School สอง สัปดาห์เต็ม สิบ วัน สิบ กิจกรรมนะคะ ที่อากิตะอินากะ School นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่น แน่นอนค่ะ ด้วยความที่เราจัดกลุ่มไปญี่ปุ่นก็จริง เป็นประเทศที่ปลอดภัยก็จริงนะคะ แต่เราจะมีพี่ๆไปดูแลน้องๆนะคะ ตลอดทั้ง สอง สัปดาห์ที่น้องๆอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ดูแลทุกอย่างเลย ก็เหมาะมากๆกับน้องๆที่อายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี โดยคอร์สเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สาม July ถึง สิบหก July นะคะ แล้วก็เรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างเช่นวีซ่าตั๋วเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะวีซ่าเราจะสามารถช่วยน้องๆในการทำได้นะคะ ส่วนในตั๋วเครื่องบินเราก็สามารถช่วยดูให้ได้ แต่ว่าถ้าใครที่มีเอเจนต์หรือว่ามีรายละเอียดของตั๋วเครื่องบินอยู่แล้วสามารถติดต่อกับเราได้ตรงนี้เนาะ ก็ไม่อยากให้โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ หลุดลอยไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไปเนี่ยเราก็มีคนไปดูแลด้วยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย รวมถึงตัวน้องๆเองก็ไม่ต้องห่วงด้วย เพราะว่าเรามีคนดูแลทั้ง สี่ กรุ๊ปทั้ง สอง สัปดาห์เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปนะคะ ก็ยังทันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่ APSthai ค่ะ